สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลแล้วก็ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 28 พฤษภาคมปี 2021 นะครับผมวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์ Intercontinental ของ Apollo Crews กับ Kevin Owens นะครับ แล้วก็การต่อสู้แบบแท็กทีมของ The Uso นะครับ เจอกับ Street Profit จิมมี่นะครับที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บ อยากจะกลับมาล่าแชมป์แท็กทีมอีกครั้งหนึ่งก็ต้องดูว่าการต่อสู้ในค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไหนจะเรื่องราวของชินสเกะนากามูระแล้วก็คิงคอบินนะครับที่ขโมยมงกุฎกัน แล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกันนะครับว่าใครคือราชาที่แท้จริง เอาละครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยการต่อสู้ของ Street Profit แล้วก็ The Uso นะครับ Street Profit เปิดตัวออกมาก่อน Street Profit บอกว่าค่ำคืนนี้เป็นคืนพิเศษ เป็นคืนที่ไม่เหมือนกับคืนไหนๆ เพราะว่า Street Profit จะเจอกับ The Uso นั่นไง อดีตแชมป์แท็กทีม 6 สมัย มันมาท้าทายพวกเรา แต่เอาจริงๆนะพวกซามัวเนี่ยทำอะไรบ้างนอกจากเต้นดึงดังดึงดัง ฉันเข้าใจว่าจิมมี่กลับมาจากอาการบาดเจ็บในรอบปี พี่แกเลยไม่รู้เรื่องอะไรดีๆ คงไม่รู้เรื่องว่าโรมันจะไม่ปล่อยเจมาง่ายๆหรอกใช่ไหมล่ะ The Uso เปิดตัวออกมานะครับ The Uso บอกว่า ฉันออกมาขอย้ำเตือนกับพวกแกที่สมองนั้นเลอะเลือน คนที่พวกแกล้อเลียนคือแชมป์แท็กทีม 6 สมัยเพื่อน และฉันจะเป็นคนสั่งสอนให้พวกนายลงไปนอน แล้วก็เปิดประตูมุ่งไปสู่สมัยที่ 7 นี่มันเป็นเรื่องราวของครอบครัวไม่ใช่พวกแท็กทีมมั่วๆ และคืนนี้พวกเราจะทำให้มันชัวร์ว่าพวกนายจะรู้จักพวกเรา The Uso Street Profit บอกว่าเอาละเอาละเอาละพวกนายเป็นทีมที่ทำให้ลีกแท็กทีมมีค่ามาก่อนหน้านี้เราต้องยอมรับ แต่ตอนนี้พวกเราเป็นคนคุมลีกแท็กทีมนะเว้ย แต่ทั้งคู่ก็สู้กันนะครับ คู่แรก Street Profit เจอกับ The Uso ตอนแรกเนี่ยผมหวังกับคู่นี้ไว้พอสมควรนะครับ หลังจากที่เห็นการประกบคู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่พอตัวแมตช์จริงๆออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดหวังสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวแมตช์เนี่ยมันช้าไปนิดนึง มันไม่ได้มีdouble team มันๆเท่ๆให้ดูสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้จะผิดหวังแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแมตช์ที่ไม่ได้แย่นะครับ นี่คือคู่เอกที่มาปล้ำเป็นคู่เปิดอีกครั้งหนึ่งทั้ง Street Profit เนี่ยมีการใช้ทีมเวิร์กเป็นหลัก เป็นการต่อสู้แบบแฟร์ๆมันๆ เป็นพระเอกในลีกแท็กทีมก็แล้วกันนะครับ แต่ในด้านของ The Uso เนี่ยมีลูกตุกติกตลอดเวลาครับ เกี่ยวขาบ้าง ดึงเพื่อนหลบบ้าง ตอดนั่นตอดนี่ตรงนั้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งมองได้ทั้ง 2 แบบก็คือ 1 คือเฮ้ย The Uso แม่งขี้โกงว่ะ หรือ 2 มันคือการช่วยเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็ ถ้ามองว่าเป็นการปล้ำแบบ tag team ปกติ การก่อกวนคู่ต่อสู้การช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ผิดกฎนะครับผมตอนจบนะฮะจิมมี่กำลังจะโดนมอนเทสเนี่ยใส่ From Heaven จากเชือกเส้น 3 แต่เจอูโซดึงหลบไปก่อนครับทำให้มอนเทสเนี่ยหน้าจั่วลมดมจูบพื้นลงไปอย่างงดงามนะครับแล้วก็โดน superkick ซ้ำไปอีกดอกหนึ่งกดนับ 3 ไปทำให้เดอะอูโซเอาชนะ Street Profits ไปได้ แต่ภาพมาที่ดอฟซิกเลอร์กับโรเบิร์ตรูทให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับการ rematch จาก WrestleMania Backlash ในวันนี้ ดอฟซิกเลอร์บอกว่าใน WrestleMania Backlash ไอ้หนูนั่นแค่ฟลุกชนะพวกเราได้เฉยๆ เราประมาทไปในคราวที่แล้ว แต่รอบนี้เราจะไม่ประมาทอีกต่อไป และพวกเราจะกลับมากลายเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง แต่ภาพมาคู่ที่ 2 นะครับ นาทาเลียทามิน่าเจอ Riott Squad แมตช์นี้เริ่มด้วยการที่ Riott Squad เนี่ยลุมกระทืบทามิน่าก่อนจนกองไปนะครับ คือโผล่มาขึ้นมาบน mat ไม่ได้เลยทามิน่าเนี่ยหายไปจากแมตช์เลยครับ มีนาทาเลียปล้ำอยู่คนเดียว ตัวแมตช์ค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่านาทาเลียเนี่ยปล้ำได้ค่อนข้างดี สู้กับทั้งสองคนได้อย่างสูสี นาทาเลียเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างจอมพลังกับเทคนิค เธอมีเทคนิคที่ดีครับ แต่เธอเป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่ ซึ่งถือว่าการ balance ทั้งสองด้านของนาทาเลียเนี่ยทำได้ดี ในตัวแมตช์เนี่ย Riott Squad พยายามที่จะใช้ความได้เปรียบแบบ2รุม1แต่ก็เอาชนะนาทาเลียไม่ได้สักทีจนสุดท้ายเนี่ย tag ทามิน่าเข้ามาได้ ในตอนจบทามิน่าเข้ามาครับ ต่อยรูบี้ไลออดกระเด็นออกไป ตามด้วย Superfly Splash กดนับ 3 ไปอย่างง่ายดาย โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าทามิน่าตอนนี้ overpower ไปหน่อย นาทาเลียปล้ำมาตั้งนานยังดูแบบสูสีสนุกสุขสันต์ทามิน่าเข้ามาใส่ 2 ท่าชนะ คืออาจจะอยากบิวจอมพลังคนใหม่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ปล้ำแบบธรรมดาไปสิ ยกไปสิ ทุ่มไปสิ แมตช์มันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ แต่ภาพมาที่อดัมเพียสแล้วก็เดอะอูโซ เดอะอูโซเนี่ยเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับ แล้วก็บอกว่าเห็นสิ่งที่พวกเราทำให้พวก เห็นไหมว่าพวกเราเหมาะสมขนาดไหน พวกเราพร้อมจะเป็นแชมป์สมัยที่ 7 และพวกเราอยากจะเจอผู้ชนะในคืนนี้ในสัปดาห์หน้า อดัมเพียสก็บอกว่าโอเคโอเคโอเค Street Profits เป็นทีมที่ดี แต่คงยังไม่มากพอสำหรับ The Uso สินะ เอาล่ะ แมตช์จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้าอย่างแน่นอน และนี่คือการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ภาพมาคู่ที่ 3 นะครับเบียนก้าแบแลเปิดตัวออกมาเจอคาเมล่านะครับคาเมล่าเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ character สวนทางกับฟอร์มการปล้ำสุดๆ ในสายตาของผมนะครับ คือ character ของนางเนี่ยดูดีมั่นใจเก่งดูถูกคน แต่พอออกไปปล้ำเนี่ยโดนกระทืบยับตลอด คือนางดูไม่แข็งแรงดูไม่มีเทคนิค มันเลยดู drop ไปกว่า character ของตัวเองเยอะพอสมควร ในด้านของเบียนก้าแบแลนะครับโชว์พละกำลังอย่างมาก แล้วก็เอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็น นะครับผมตอนจบเนี่ยคาเมล่าจะจับเบียนก้าเนี่ยเอาหน้าฟาดพื้นแต่เบียนก้าพลิกกลับมาเป็น KOD Kiss of Death กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ The Mysterio นะครับ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแมตช์ในคืนนี้ The Mysterio บอกว่าพวกเราเนี่ยแตกต่างจากทีมแท็กทีมทั่วไป พวกเราเป็นพ่อลูกกันเมื่อคนหนึ่งเจ็บอีกคนหนึ่งก็เจ็บเหมือนกันพ่อเจ็บลูกก็เจ็บลูกเจ็บพ่อก็เจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเป็นแชมป์เนี่ยพวกเราก็ยิ่งดีใจมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นพวกเราคือแท็กทีมที่แข็งแกร่งพวกเราจะไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนและพวกเราจะป้องกันแชมป์ในคืนนี้ ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับเซธโรลลินเปิดตัวออกมา เซธโรลลินบอกว่า กูไม่ได้ออกมาที่นี่เพื่อพูด กูออกมาที่นี่เพื่อกระทืบคนเซซาโร่มึงโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เซซาโร่ มันไม่สามารถมาที่นี่ได้แล้วนะ เพราะว่าฉันกระทืบมันยับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันช่วยไม่ได้เซซาโร่กดดันฉันมากเกินไปฉันก็เลยขาดสติ ลงไม้ลงมือกับเขาไปนิดหน่อย มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยมันเป็นความผิดของฉันเต็มๆเพราะฉะนั้นถ้ามีใครสักคนที่พวกนายอยากจะด่าทอและโทษว่าเป็นความผิดของพวกมันแล้วแล้วก็ พวกนาย ควรจะด่าตัวเอง พวกนายที่ดูอยู่ที่บ้าน เพราะว่าพวกนายนี่แหละเป็นเหตุผล พวกนายเนี่ยคิดว่าเซซาโร่ทำดีแล้วที่ไม่ให้ความเคารพฉัน มันทำให้เซซาโร่ดูถูกฉันมันทำให้เซซาโร่คิดว่าเขาควรได้โอกาสที่เขาไม่สมควรจะได้เพราะฉะนั้นฉันจะไม่โทษเซซาโร่แต่ฉันจะโทษพวกแกทุกคนไอ้พวกคนบาป ที่ไม่เคยสำนึกในความผิดบาปของตัวเองอย่างพวกแก ตัดภาพมาคู่ที่4นะครับชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลอพอลโลครูเจอเควินโอเว่นแมตช์นี้คือเควินโอเว่นกระทืบยับเลยครับไม่สนใจสิ่งใดที่แกมาถึงใส่ท่าใส่ท่าใส่ท่าจบด้วย stunner แมตช์ยังไม่ถึง2นาทีเลยครับกดจะชนะแล้ว แต่ว่า RC ดันโผล่ออกมาใส่ไนจีเรียแนวทำให้อพอลโลแพ้ฟาวนะครับแต่ว่าก็สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ตัดภาพมาที่โรมันเรนกับเจอูโซ โรมันเรนบอกว่า ตอนนี้ นายมีแมตช์สัปดาห์หน้าอีกแล้วสินะ นั่นคือสิ่งที่นายอยากทำใช่ไหม งั้นทำไมนายถึงบอกว่านายจะอยู่เคียงข้างฉันล่ะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างเราเจ ทุกอย่างที่เราทำมาด้วยกันตลอดหลายเดือนฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนายนะ มันไม่เกี่ยวกับฉันเลยมันเกี่ยวกับนาย การกระทำต่างๆของเราทำให้นายกลายเป็นเจอูโซแบบวันนี้ แล้วดูสิ หลังจากที่พี่ชายนายกลับมามันเป็นยังไง นายต้องไปปล้ำเป็นคู่เปิดรายการเนี่ยนะ ฉันไม่อยากให้นายกลับไปอยู่ในที่แบบนั้นอีก ฉันไม่อยากให้คนมาดูถูกนาย เพราะฉะนั้นเราควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ภาพมาหน้าเวทีนะครับริกบูธเปิดตัวออกมานะครับ เปิดตัวให้ชินสเกะนากามูระอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับริกบูธเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญทำให้ชินสเกะนากามูระเนี่ยสามารถเอาชนะคิงคอร์บินไปได้นะครับ เพราะว่าพี่แกโผล่หน้ามา lead กีตาร์โซโล่ให้คิงคอร์บินเสียสมาธิ แล้วก็โดนชินสเกะนากามูระรวบกดนะครับผมสัปดาห์นี้ก็เลยมาเปิดตัวให้ชินสเกะนากามูระอีกรอบหนึ่ง คู่ที่ 5 นะครับชินสเกะนากามูระเจอแชดเกเบล ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ยแชดเกเบลดึงความสนใจกรรมการครับก่อนที่โอทิสจะเข้ามาอัดนากามูระก่อนเริ่ม แต่ว่านากามูระก็ยังสามารถเอาชนะแชดเกเบลไปได้อย่างง่ายดายระหว่างแมตช์เนี่ยคิงคอร์บินเข้ามาขโมยมงกุฎครับแต่โดนลิกบูธอัดกระเด็นไปก่อนและนากามูระก็มาเอามงกุฎคืนไป แต่ภาพมาที่เควินโอเว่นนะครับ <coughs> ฉันต้อง <coughs> การ <coughs> เจอกับอพอลโลครูซ <coughs> แบบไม่มีอาซี <coughs> คือเขาไอแบบนี้จริงๆนะผมก็เลยพยายามทำให้เหมือนอดัมเพียสก็เลยบอกว่าได้ได้ได้นายจะได้แมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลในสัปดาห์หน้า และ RC จะโดนแบนออกจากแมตช์แต่ภาพมาหลังฉากนะครับเลมิสเตริโอโดนลอบทำร้ายก่อนขึ้นปล้ำแต่ว่าดอฟซิกเลอร์กับโรเบิร์ตรูทเนี่ยอยู่บนเวทีนะครับดอฟซิกเลอร์โรเบิร์ตรูทบอกว่าเฮ้ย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 อย่ามาโทษพวกเรานะ พวกเราอยู่ข้างนอกนี่ตอนที่เขาโดนกระทืบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเขาแพ้ฟาวแล้วหรือเปล่าพวกนายควรที่จะเอาแชมป์มาให้ฉัน พวกฉันเนี่ยเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำนะเว้ยฉันไม่อยากกระทืบไอเด็กน้อยนั่นแบบ2 รุม 1หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับให้พวกมันแพ้ฟาวและทำตามแผนเดิมคือเอาแชมป์ WWE SmackDown Tag Team Champion เนี่ยมาให้พวกฉันได้แล้วโดมินิกนะครับก็เลยบอกอดัมเพียสว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพ่อผมสู้คนเดียว สัปดาห์นี้เนี่ยผมก็จะสู้คนเดียวเพื่อเขาเหมือนกัน แต่ภาพมาแมตช์ที่ 6 นะครับ ชิงแชมป์ SmackDown Tag Team Champion ดอล์ฟซิกเลอร์โรเบิร์ตรูทเจอกับโดมินิกมิสเตริโอตัวแมตช์ไม่มีอะไรมากนะครับโดมินิกเนี่ยสู้ไม่ได้เลยเกือบทั้งแมตช์โดนลุมกระทืบยำใหญ่ใส่สารพัดอยู่ฝ่ายเดียวมีพลิกกลับมานิดหน่อย คือใส่ท่าได้บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็สู้ไม่ไหวอยู่ดี คือทาง WWE อยากจะดันแหละ แต่ด้วยดีกรีที่ห่างชั้นกันมากแบบมากๆเนี่ยทำให้ตัวแมตช์ออกมาเป็นแบบนี้ คือเอาจริงๆเนี่ยมันดูแข็งแกร่ง มันดูอึดเกินไปหน่อย คือ โดมินิกเนี่ยโดนทุกท่า double team ท่า1ต่อ1 Fameasser คือ โดนทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าก็ยังยกไหล่ขึ้นมาได้ คืออยู่ในระดับเดียวกับแบบจอห์นซีนาได้เลยอะนะฮะ คือโดนเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีอึดถึกทนจัดๆแล้วก็โดนยำมาเรื่อยๆนะครับ จนช่วงท้ายของแมตช์เนี่ยเรย์ มิสเตริโอเปิดตัวออกมาครับ โรเบิร์ตรูทเสียสมาธิโดนรวบกดแพ้ไปซะอย่างนั้น คือโดมินิกก็เอาชนะไปได้อีกนะครับ คืออย่างของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรย์ปล้ำแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดมินิกเปิดตัวออกมานะครับ ยังมาช่วยปล้ำในช่วงท้ายแมตช์แล้วก็เอาชนะไปด้วยกัน แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยโดมินิกปล้ำคนเดียวเลยครับ เรย์แค่เปิดตัวออกมา เดินมายังไม่ถึงเวทีเลย โดมินิกรวบกดเอาชนะด้วยตัวเองซะอย่างนั้น คือ ถึงแม้เรย์ มิสเตริโอจะเปิดตัวออกมา แล้วโรเบิร์ตรูทเสียสมาธิ แต่ว่าเครดิตก็คือ โดมินิกเนี่ยสามารถเอาชนะ แมตช์แบบ2รุม1ได้ด้วยตัวคนเดียว ซึ่ง 2 คนนั้นคือโรเบิร์ตรูทแล้วก็ดอล์ฟซิกเลอร์ ผมรู้สึกว่าแบบมัน overpower ไปนิดนึง คือสุดลิ่มทิ่มประตูไปหน่อย นะครับ เอาล่ะมาสรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกเดอะอูโซจะชิงแชมป์ tag team กับเรย์แล้วก็โดมินิกในอาทิตย์หน้านะครับผม เหตุการณ์ที่ 2 ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลอพอลโลครูซเจอเควินโอเว่นในสัปดาห์หน้าเหมือนกัน โดย RC โดนแบนออกจากข้างเวทีนะครับ เหตุการณ์ที่ 3 ริกบูธครับ อัดคิงคอร์บินเพื่อเอามงกุฎคืนให้กับนากามูระริกบูธเนี่ยจะว่าเป็นนักดนตรีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพี่แกเนี่ยตัวใหญ่มาก พี่แกตัวใหญ่กว่าแบบ นากามูระกว่าคิงคอร์บินอีกครับ แต่ว่ามองผ่านๆแล้วเหมือนอีไลอัสยังไงไม่รู้ เพียงแต่ว่าอีไลอัสมันเล่นกีตาร์โปร่งไอ้นี่มันเล่นกีตาร์ไฟฟ้า แต่ว่าการแต่งตัวสีหน้าท่าทางคือทุกอย่างคล้ายกันมากเลยครับ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกสตรีทโปรฟิตเจอเดอะอูโซเดอะอูโซสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 นาทาเลียทามิน่าเจอไลออดสควอตนาทาเลียกับทามิน่าสามารถเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 3 เบียนกาบีแลเจอคาเมล่าเบียนกาบีแลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลอพอลโลครูซเจอเควินโอเว่นเควินโอเว่นชนะฟาวนะครับ แต่ว่าไม่ได้แชมป์ คู่ที่ 5 ชิซุเกะนากามูระเจอกับแชดเกเบิล ชิซุเกะนากามูระสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 6 ชิงแชมป์ SmackDown Tag Team Champion ดอล์ฟซิกเลอร์โรเบิร์ตรูทเจอกับโดมินิกเมสเตริโอโดมินิกเมสเตริโอสามารถเอาชนะไปได้ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า SmackDown สัปดาห์นี้ไม่สนุกเลย คือมันเฉยๆมากนะครับ แมตช์ที่คาดหวังอย่างแมตช์แรกของ Street Profits กับ The Uso ก็ไม่มันเท่าไหร่ เนื้อเรื่องของจิมมี่เจแล้วก็โรมันเรนเนี่ย ก็ยังดูแบบ มันดูจืดไปนิดนึงอ่ะผมรู้สึกว่าเอ๊ะจิมมี่มันนานไปแล้วอ่ะ นึกออกไหมครับตีกันก็ไม่ตียังไงก็ยังไงอยู่คืออาจจะต้องใช้เวลาแหละผมเข้าใจในการบิวอารมณ์แต่ว่า มันไม่มีจุดอื่น มาชดเชยอะครับ เซธโรลินกับเซซาโร่ก็ไม่ได้ตีกันเซซาโร่ออกมาด่าอย่างเดียว เซธโรลินออกมาด่าอย่างเดียว คือต่อยกันสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็จาง แล้วไหนจะเรื่องของอเล็กซ์เตอร์แบ็กกับบิ๊กอีที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอเล็กซ์เตอร์แบ็กมาใส่ Black Mass กับบิ๊กอีในแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล สัปดาห์นี้ก็ไม่โผล่มาครับหายไปเลย คือผมรู้สึกว่าถ้า drop เรื่องราวของท่านหัวหน้าเผ่าลงไปเนี่ยก็ควรที่จะมี เรื่องราวอื่นๆขึ้นมาเพิ่มเติม นะครับเพื่อที่จะทำให้โชว์เนี่ยยังมีความสนุกอยู่ผมรู้สึกว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยตัดเซตออกไปเลยยังได้ แล้วก็เอาเรื่องราวของ Big E กับ Aleister Black เนี่ยขึ้นมานะครับหวดกันหวดกันก็ยังสนุกอยู่เซมิเซนเองก็หายไปเลยครับ จากที่ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มาลอบทำร้ายเควินโอเว่นตลอดเวลานะครับแล้วก็โดน RC อัดไปในที่สุดสัปดาห์นี้หายไปเลยครับไม่โผล่มาเลยคือ มีอีกหลายคนแล้วก็อีกหลายเรื่องราวที่น่าจะหยิบจับขึ้นมาใช้นะครับแต่ทว่าดูแล้วเนี่ยมันหายไปพอสมควรเลย ซึ่งถามผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าเสียดายไปหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรก็มารอดูสัปดาห์หน้านะครับก็ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ เคลียร์นะครับแล้วก็ให้เราติดตามกัน สำหรับผมเนี่ย อาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะสนุกนะครับคือแท็กทีมเลโดมินิกเนี่ยเจอดูเดอะอูโซเนี่ยน่าจะมันแล้วก็ผมว่า อินเตอร์เนี่ยอพอลโลครูซกับเควินโอเว่นเนี่ยนะครับไม่น่าจบ คิดว่าน่าจะไปเจอกันใน Hell in the Cell แล้วก็คิงคอร์บินนะครับคิดว่าน่าจะไปเจอนากุมุระใน Hell in the Cell เหมือนกัน ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย SmackDown จะเป็นยังไงนะฮะมีอะไรให้เราติดตามกันต่อไปยังไงก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะฮะก็ขอขอบคุณมากใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะมีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ